นี่พี่มีรองเท้ากับอันนี้ให้เนี่ยเอาไปแต่เองต้องอยู่กับพี่นะโอเคปะ
ผมไม่อยู่กับพี่อยู่กับพี่เหรอผมจะไม่โดนV2ใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ใช่เหรอ
แต่พี่ให้ครบมีรองเท้าเกาะกางเกงเสื้อแต่หมวกไม่มีอะไรV2อะไรคนดูไม่เอา
ไม่เอาครับไม่เอาV2นะ
นี่ ผมพูดผิดครับคนดูขอโทษ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้หวยไม่มีเอฟเฟกต์เลยเฮีย
แล้วครับผมส่งดิสไปแล้ว
รับคัมภีร์ม่วงครับราคาดีครับเงิน OC ก็ได้ครับ
เห็นดิสปะครับพี่ ผมส่งไปแล้วอะ
คนดูอย่างนั้นไอ้คัมภีร์ม่วงมันขายเป็นเงิน OC ได้ป่ะ เอ
เออว่ะน่าจะขายแพงนะ เฮ้ยถ้าไปขายได้แพง
เงินในเกมหรือว่าเงิน OC อ่ะ1209น้องมันขายได้ป่ะ
เฮ้ยขายได้แพง
เออใช่ถูกน้อง เชี่ยเอออยากได้ว่ะ
พี่ เข้ามาห้องผู้ชมอะครับเดี๋ยวพี่ตาดึง
ลงห้องไหนก็ได้น้อง
มันเข้าได้แค่ห้องผู้ชมมันดีพี่
ไปให้น้องมันมาก่อน
เข้ามารอเลยครับเดี๋ยวพี่ตาดึง เข้ามาแล้วพี่
ได้เออน้องมันมาคุยด้วยดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เอ้ยไอเองตอนนี้เรามาเก็บเวลอย่างนี้ป่ะหรือไม่ได้เก็บ
ไม่พี่ผมทำฟาร์มกันเอาอะ
ฟาร์มเร็วกว่าเหรอ
ตีผมเขาทำฟาร์ม เพราะผมมันได้ไวกว่านะถ้าเกิดฟาร์ม Warden
เออพี่ว่า Warden มันก็ไหวนะมันก็ขุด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 ไอ้นี่มันก็ตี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 แต่แม่งแบบ
ใช่
เกาะก็จะพังเอ้ยมัน ไม่รู้อ่ะมันตอนแรกพี่คิดว่าโอ้โหแม่งโหดที่สุดโหดที่สุด แบบตีแล้วเลือดแม่งกระดิกเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่ะ เองเคยเล่นแนวนี้ป่ะ MMO ผสมกับไอ้อะไรเงี้ย
ของพวกผม เคยพี่ เคย แต่ว่าตี้ผมเขาจะเป็นแบบ ฟาร์ม AFK Warden นะพี่แล้วก็เอาบล็อก Warden ไปขุดอีกทีหนึ่ง
อ๋อพี่ทำฟาร์ม Warden เลยเหรอฟาร์มอันนั้นแบบ
ใช่
ไม่
แล้วก็มีคนไป
โอ้
AFK ไว้ประมาณ สามสี่ห้าหกเจ็ดฟาร์มมั้งแบบนั้นอะ
โห
ฟาร์ม auto Warden นะพี่ตา เนี่ย
แล้วมันแบบเรานอนน่ะเหรอ
เราแค่ AFK ไว้อะพี่มันจะเกิดรัวๆแล้วก็ได้บล็อกจากที่มัน drop เอามาขุดอีกทีหนึ่ง
นี่ พี่เข้าใจไหมพี่
งงไหมพี่
อืม
เข้าใจไหมครับ
เออไม่ครับ
มัน Warden มันจะ drop บล็อกที่มันเป็นเวลอะพี่
เองเคยทำได้สูงสุดกี่เวลเวลเท่าไหร่ครับ
อ่ามันก็ ประมาณ40-50พี่แต่มันต้อง on ค้างไว้อะ
เอ้ยแต่ว่าคนดูบอกว่าอันนี้ไวกว่านะอันนี้แป๊บเดียวพี่ตา90แล้วนะ
ใช่ถ้าแบบนี้อันนี้ไวกว่าถ้าเกิดมานั่งฟาร์มแบบเนี้ยแต่ว่า Warden มันก็แค่ AFK อะพี่แบบ
เออว่ะ
ใช่ใช่
AFK ค้างไว้
อ่ะสำหรับไปนอนหรอหรือว่าไง
ใช่แบบไปนอนอะไรเงี้ย
เออว่ะดีว่ะ อย่าง
ก็จริง
นี้อย่างเงี้ยไอชุดอย่างเงี้ย มันก็ต้องหาพวกอย่างนี้ใช่ไหมให้หาพวกจากสมุดอะไรมา enchant ถูกไหมครับ
น่าจะใช่พี่แต่มันน่าจะตีบวกมากไม่ได้วะผมว่านะ เพราะว่าถ้า
หาซื้อ
เพราะว่าถ้าเกิด มันในไมครับปกติมันเอาชุดเพชรมาตีรวมกันอะไรเงี้ยมันได้แต่อันนี้มันต้องแบบมันมีแค่ชุดอย่างเดียวอะพี่จะเข้าใจไหมอะ
เออเข้าใจเข้าใจสมมติว่า
แบบมันมีใช่
เข้าใจ
ผมไม่รู้ว่ามันต้องอัปเกรดยังไง
ลองไหมพี่ยังไม่ได้ลองเอามาตีกับชุด Nether เลยนะลองไหม ลองก็ได้นะไม่น่าเสียหาย
ลองดูก็ได้พี่
อย่าเลยพี่
แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้
ไม่ก็ เอา Nether มาผสมเลย
มันไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่ได้อยู่แล้วพี่
โอ้ มึงรู้ได้ไงครับ
อ่ะ มันคนละอย่างกันเชื่อผมเถอะมันคนละอย่างกัน
ฮะ เฮ้ยอย่าสู่ลูกขอลอง
โอเคครับ
อู้ได้คัมภีร์อีกแล้วโอกาสติดร้อยอุ้ยเสริมแจ้ง
ฮะ
ดูดิ
หนึ่งสอง
โอ้ได้แค่หนึ่งเองว่ะ
พี่
ได้เสริมแกงหนึ่งได้จากบอสไอ้เหี้ย
โอ้
หรือว่าได้จากอะไรวะไม่ได้ดูอ่ะ
แล้วความเสียหาย
ดีป่ะเอามาชาร์จก่อนเนาะ แล้วค่อยถอดออกไหม
ใช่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 เอามาใส่เลยเฮีย เฉิมแจ้ง
อ๋อไอ้ที่นี่ล้อหลอก
เล่นไก่สั้นครับพี่ อันนี้คนดูจะให้ V2 1209จริงไหมครับ
อย่านะอย่านะ
เออไม่อย่านะเนี่ยนะ
เออ
ดูดิ เอ็งมีอะไรบ้างอะเอ็งว่ามาหาพี่นี่น้องขาดเหลืออะไรบ้าง
แป๊บนึงนะพี่ผมเข้าเซิร์ฟก่อน
เอ็งเติมไปได้อะไรบ้าง
ผมได้แค่ขวานเองพี่เติมไป 600
นี่ นี่พี่มีรองเท้ากับอันนี้ฮะเนี่ยเอาไป แต่เอ็งต้องอยู่กับพี่นะโอเคป่ะ
ผมไม่อยู่กับพี่อยู่กับพี่เหรอ
ใช่
ผมจะไม่โดนV2ใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนแต่พี่ให้ครบมีรองเท้าเกาะกางเกงเสื้อแต่หมวกไม่มี
ใช่เหรอ
แล้วก็
อุ้ย
ให้ค้อนไม่มีว่ะค้อนหายาก
อุ้ย ซื้อตัวว่ะ
เออ
ซื้อตัวว่ะ เหมือนซื้อนักเตะเลย
อะไรV2อะไรคนดูไม่เอา
ไม่เอาครับไม่เอาV2นะ
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ขวาน
ผมไม่รู้มันเอาไปอัพเพิ่มยังไงอะ
ด่าง
เดี๋ยวต้องไปลอง
คนดู
ไม่มีอะ
คนดูบอกเอาไปแลกสมุดอยู่หน้าสปาอะพี่
ขวานต้องใช้ขวานสีเนี้ยตีมอน damage มันเท่ากัน335มันห่างกันไม่มาก
ติดสินบนอ๋อ
อะไร โอเคโอเคโอเคงั้นผมให้น้องมันนี่เฉยก็ได้ ถือว่าแลกกัน
<laughs>
อุ้ย
นี่เฮียครับขนน
User was moved out of
อุ้ยเฮียเดินมาถามว่าขาดอะไรโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อู้
ขาดหมวกครับเฮีย
โอ้โหของจริง
อุ้ย โอ้ยขาดหมวกครับขาดหมวกครับ
เฮียณนนท์ไม่เหลือไว้ให้ผมเลยดิเฮียณนนท์ไหนบอกเราจะอยู่ด้วยกันไง
โอ้ย ขาดอะไร
<laughs>
อยู่กับพี่ตะไม่มีอะไรมาก
มีอยู่ ดาบแม่งหายากว่ะเอ้ยกูจะเอาเอง Nether ลองไป enchant เลยว่ะ ไหนวะชุด Nether
ได้ให้เตะปากเลย
ได้มึงเตรียมปากไว้นะ ไปลองก่อน แล้วมันซ่อมยังไงวะเนี่ย ไหนดูดิ ไม่ได้อะครับคนดูครับทำไงอะครับ
ก็มันไม่ได้ไงพี่
กูถามคนดูมึงรู้เหรอมันเป็นคนดูเหรอ
มันคนละชุดกันถ้าถาม1209ก็ได้เนี่ย
มันไม่น่าได้พี่
เห็นไหม
อันนี้ใส่กับอะไรวะ กับ armor
ไม่งั้นก็ต้องตีกับสมุดที่แลกกับ NPC อ่ะถ้างั้นอ่ะถ้าจะให้แบบบัฟอะไรพวก
ใช่
อุ้ยได้แล้วได้แล้วตีเออนี่ไงเสียมแข็งแกร่งแค่หนึ่งเอง
ใช่หรอ
ดีกว่าไม่มีใส่วะไอ้เหี้ย
สวยสวย
เอ้ยงั้นไอ้สมุดซื้อขายอย่างนั้นนะสมมติพี่ปั้นเวลมาเยอะๆแล้วพี่ก็มาแลกสมุดแล้วก็มาขายเป็น OC ได้ใช่ปะ
อุ้ยได้ได้ได้เฮียแล้วแพงด้วยนะสมุดพวกเนี้ย
ดีเลย เออ ไอ้พวกที่นี่ปั๊มเวลขายอ่ะ
อุ้ย
มันก็หนุกอีกแบบเนาะ แต่กลัวแม่งไอ้พวกนั้นแม่งของนำว่ะไอ้เหี้ยพวกมันมีมากับเพื่อนอ่ะ แล้วแบบมันฟาร์มกันกับเพื่อนแล้วแบบเพื่อนเวล100มันเวล100รวมกันเวล100แล้วมารวมกันแลกของอ่ะ แล้วมา enchant ให้คนคนเดียวอ่ะของ full อ่ะ แล้วมาไล่ตีพวกเราอ่ะ พี่กลัวอย่างนั้นว่ะเฮ้ยเอ้ย กลัวว่ะ
สบายพี่ชิวๆพี่
พี่น้อง เฮ้ยลืมเอาลูกกระตาสบามา ของฟูไม่แค่เสื้อเกาะกางเกงอ่ะมันใครก็มีสุ่มได้เผื่อๆมันสุ่มถ้าสมมุติว่ามันสุ่มอ่ะมันไม่ได้สุ่มแค่คนเดียวมันสุ่มกันหลายคนถ้ามันเปิดสอบอ่ะผมว่ามันก็ต้องมีคนเติมอยู่แล้วในโลกความเป็นจริงอ่ะนะมันมีคนเติมอยู่แล้วครับหลัก 2-3 พันเผื่อมันก็เปิดได้อะไรอย่างเงี้ยมันเปิดได้ซ้ำมันก็เอามาขายผมพูดถูกไหม เออมันเผื่อมันเอามาขายปุ๊บคนเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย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 ขอความเฮียอุ้ยเฮียขออีกเรื่องเฮีย เฮียกูขอหน่อยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เฮียขออีกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ยผมความเฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮียอยากได้อะไรอีกเฮียเฮียอยากได้อะไรอีกเฮียอุ้ย อุ้ยเฮียจะเอาอาหารใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียอาหารเฮียนี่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 64อันเลยอุ้ย อุ้ย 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 โอ้
เฮียเหลือของให้ผมบ้างด้วยเฮีย ไหนเราบอกจะอยู่ด้วยกันไงเฮีย
พรุ่งนี้มึงไปสอบดิเขาเปิดสอบคัดเข้ามาแล้ว แล้วเขาเช่าเครื่องเขาเช่าเครื่องมาเพิ่มแล้ว
ใช่เหรอเฮีย อุ้ยสวยดิ
อุ้ยเดี๋ยวรอ
ถ้าไม่เปิดสอบพรุ่งนี้เฮียโดนลำนะ
เออไม่รู้เหมือนกันมันก็ถามเฮียมัดดีมันก็พูดในคลิปเนี่ย อุ้ย
เฮียครับ
อุ้ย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  เฮ้ยแล้ว
เอ เอนี่คือตั้มใช่ไหมใช่ครับ
ไอ้น้องไอ้เซิร์ฟแนวนี้ถ้าคนมันพัฒนาดีๆไปมันก็ไม่มีวันจบมันก็ไม่มีวันตันถูกไหม
ใช่พี่
เออเห็นไอ้คิมบอกว่าเชื่อกู
มันต้องเรื่อยๆอ่ะ
มันไม่ตันหรอกเพื่อนกูมันบอกว่ามันคิดมาแล้วไว้ล่วงหน้าแล้ว มันไม่ตันหรอก เฮ้ยเอาอีกไหมเฮีย เฮีย เอาอีก เฮียจะมีเอาเราแลกกับอาหารเหรอเฮียนี่อ่ะ25 อันขอบคุณครับเฮีย อุ้ยอุ้ย
วิธนูสองอันอะแบ่งเฮียได้ไหมพี่
ธนูไหน
ธนูอยู่ในตัวพี่อะเผื่อเฮียมีของดีๆให้อีก
อ่ะนี่เฮียธนู อุ้ย โอ้ย กูต้องถือตัวอุ้ยแม่งจะพังว่ะอุ้ยถ้าจะพังแนะนำมาทำอย่างนี้ ถ้าจะพังแนะนำทำอย่างนี้
ทำไงครับ
นี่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  นี่ถ้าแนะนำถ้าจะพังนะครับให้ทำอย่างนี้เลย นี่ นี่มาตรงนี้ นี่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 ซ่อมเส้นซ่อมชาร์จอุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลยปั๊มได้ปั๊มได้ปั๊มได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวคนดูก็จำแล้วเอาไปใช้อีก
ทำอะไรเฮีย
มันก็ดูสิ แต่
ชุดเฮียมีซ่อมแซมเหรอ
เอ้ยแต่อาวุธเฮียไม่มีซ่องแซงอ่ะทำยังไงอ่ะ
เฮียมันมีคำสั่งเนี้ยเฮียลองใช้ดูดิ เดี๋ยวผมพิมพ์ดู
คำสั่งอะไรครับ
ทับ REP
อยากลองฆ่าสักคน PVP ก็เปิดจะได้ไหมมาว่ะไอ้ที่นี่มันพิมพ์ถึงกูนะ เฮ้ย
อย่างนี้ต้องล่ำนะ
อ๋อเฮียก็งง
คำสั่งใช้ไม่ได้เหรอเฮีย
กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะกูก็อยู่กับมึงเนี่ย
เอ๊ะ ผมคุยเฮียนัทนนท์ครับพี่
เตือนมีเรื่อง นี่ซ่อมชุดนี่มันจะซ่อมให้เองเอ้ย
ยศมันไม่เข้าอะเติมไปแล้วเฮียแจ้งแอดมินยังอะครับ
เฮ้ยแจ้งอะไร
เฮียบอกว่าเติมยศไปแล้วยศไม่เข้าให้
เออเหมือนกันเลย
นายกกำลังแก้โอเคครับเฮีย
เฮ้ยเฮียทำอะไรช้าชิบหาย เฮ้ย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 กูขอเปิดทิ้งหน้าโอ้ย เฮียเอ้ย ไม่เกี่ยว
ใจเย็นเฮียใจเย็น อันนี้ผมดูเฮียมานะถ้าเฮียโลกอะเฮียชอบตาย เฮียต้องใจเย็นๆนะครับ
ครับครับครับ มึงพูดถึงเฮียไหนนี่
เฮียนี่แหละเฮียตานี่แหละ เวลาเฮียโลกเฮียตายอะ เฮียต้องใจเย็นดิ
เห็นไหมพี่ซ่อมชุกแล้ว เต็มแล้ว
เฮียต้องเฮียต้องสงบเสงี่ยม
โอ้ย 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 ใครหาลาวาให้พี่ได้บ้างวะ ไอไอ ลาวานี่มันฟาร์มมันไอลาวานี่มัน ทำบ่อนานไหมวะน้อง
ลาวาเหรอพี่
ใช่ใช่
เห็นว่ามันมีฟาร์มลาวาอยู่อะพี่
ใช่ใช่นั่นแหละพี่จะทำ
มันทำไม่นานนะ
เฮียไม่มี
มันต้องไปเอาหินอะ
ไม่มี ใช่ใช่พี่ตาไม่มีหินงอกหินย้อยครับ
ใช่
โอ้ยเห็นย้อยไอในถ้ำ ใครวะ ปอนอะไรพลพันใครเนี่ยกูนึกว่าแต่ไอ้เหี้ยเขือไอ้สัตว์ โอ้ยตกแต่งบ้างสวยๆดีกว่า เพราะขยะเก็บอันนี้ดีกว่าไม่เอาเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย เนี่ยซ่อมชุดเนี่ยทำอย่างเงี้ยเร็วครับซ่อมชุดอะ บอกให้ซ่อมชุดนะ ซ่อมชุด
แต่เฮียไม่มี mending นะมันซ่อมได้เหรอ
มึงแหกตาดูมึงแหกตาดูสิไม่มี
ไม่มีซ่อมแซม